ความรู้สึกสนุกที่อยากไปศึกระห่ำที่มันเริ่มประทุฉันจะไม่ยอมพลาดมันแน่นอนอยากจะหัวเราะมันให้ดังๆมันคุ้นเคยถึงความไร้เหตุผลความพึงพอใจฉันไม่เคยมี วู้ฮู้สิ่งกับชีวิตนี้วู้ฮู้มันน่าเบื่อจริงๆสลัดมันงอก่อนจะล้มลงเพราะความเบื่อเล็บไฟหายวู้ฮู้ชูมือขึ้นสูงสูง จะสนุกแล้วสิบินขึ้นไปเพื่อไปอย่างเนวา ประตูที่ซ่อนความตื่นเต้นนั้นล็อกไว้ด้วยความหนาแน่นแข็งแรงเอาละเอาละครั้งนี้อีกทีฉันจะระเบิดประตูนั้นไป ทำลายเส้นกั้นของตัวเองซะ ตะโกนออกมามันช่างง่ายได้ ว่าไงตัวเราคนเดิมตรงนั้นนั่งดูทุกอย่างที่ตรงนั้นไป บักแตงโมซูเปอร์แม่เทพดีเซเลือยังยอมมีใครกล้าอีก อาจื๋ยนี่พวกเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้โหนี่พวกเราขยับได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้โหไม่ต้องให้ใครมาบังคับแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะเออแต่ไอเปิ้ลมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยจะไม่เจอไอเปิ้ลเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนเห็นไอเปิ้ลไหมอ่ะเฮ้ยเพื่อนรักของฉันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห ชิบหายแล้วถ้าจะไม่มีไอเปิ้ลแล้วฉันต้องขาดใจตายแน่เลยเฮ้ยหาไอเปิ้ลหาไอเปิ้ล
เฮ้ยเดี๋ยวบักแตงโมรอพวกเราด้วยดิปะโถนายไม่รอฉันกับไอ้พ่ออะไรอย่างนั้นเหรอเนี่ยปะโถไอ้เปิ้ลนะช่างมันเถอะนะเฮ้ยเรากลับโลกของพวกเรากันเถอะ ที่นี่มันน่ากลัวมากเลยนะนายรู้ไหมเนี่ยโอ้
เอ้ยนายโทนนะอย่าพูดให้มันน่ากลัวแบบนั้นสิเฮ้ยทำไมนายไม่ไปช่วยบักแตงโมตามหาไอ้เปิ้ลเลยเฮ้ยตอนนี้ไอ้เปิ้ลอาจกำลังจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้นะเราต้องไปรีบไปช่วยนะเข้าใจไหมอ่ะเฮ้ยถ้าเราไม่มีไอ้เปิ้ลเราจะกลับโลกของเราไม่ได้นะนี่ต่อยเลย
โย
รีบไปช่วยเดี๋ยวนี้เลย วิ่งไปแล้วนั่นมันตัวอะไรวะนั่นนะเฮ้ยเหมือนกับไอ้เปิ้ลเลยอ่ะเฮ้ยมีผมเขียวๆเหมือนกันเลยเฮ้ยแต่ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าน่าจะคือไอ้เปิ้ลนะเฮ้ยแต่ได้แกเฮ้ยแกทำร้ายเพื่อนเราใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าแกฆ่าเพื่อนเราไปแล้วเฮ้ยแกตายซะเย้
ย่านี่เอาไปกินซะย่า
มาต่อยไปเลย
ฮ่าใช่แล้วล่ะว่าคือไอ้เปิ้ลเองยังไงล่ะฮ่าฮ่าหลังจากว่ามาอยู่โลกนี้ว่าก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ว่ากลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เฮ้ยป้านายมาทำให้พ่ออย่างนั้นเหรอเฮ้ยหน่อยได้แกเฮ้ยฉันให้อภัยแกไม่ได้แล้วเฮ้ยแกมาทำร้ายเพื่อนฉันทำไมเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยยายฉันอุตส่าห์มาตามหาแกกับไอ้พ่อนะเนี่ยย่าเตะเลยอ่ะเลยได้คิก
เฮ้ย ฮ่า
เฮ้ยกันได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยต่อยหน้าเลย เฮ้ยย่า
ไอ้หน่อยได้แกย่า
my god
บักแตงโมย่า
เย้
ย่า ย่า
ย่าเตะเลย
ย่า อีกแล้ว
อะชเวฟชเวฟชเวฟเดินไปหาไอ้เปิ้ลเลยไอ้เปิ้ลนายเป็นไงบ้างไงไอ้เปิ้ลปะโถเอ้ยโหนายจะคลุ้มคลั่งทำไมเนี่ยเอ้ยที่ฉันเองไงบักแตงโมนายก็จำฉันได้นี่เออแล้วนายจะอาละวาดฉันทำไมอ่ะเฮ้ยฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆนะเนี่ย
อ๋อนี่บักแตงโมจริงๆด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ว่านึกว่าอ้วจะจำเพื่อนอ้วไม่ได้ซะแล้ว
โอเคได้เลยเปิ้ล
หรือช่วยอ้วด้วย อ๋อโอเคยืนได้แล้ว
เฮ้ยแต่ทีนี้เราต้องไปตามหาไอ้สองคนนั้นนะไอ้เปิ้ลกับไอ้ทองนะเฮ้ยเพราะนายเตะมันเป็นเซ็กปลิวเลยเมื่อกี้ฉันเห็นเต็มตาเลยเนี่ยเตะปลิวเตะปลิว <laughs> สุดยอดไปเลย
เฮ้ยแกน่ะมาเป็นอาหารให้เราซะดีๆไอ้ทานอสย่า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 ยิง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 โอ้เนื้อแกน่าจะอร่อยน่าดูเลยเนี่ยย่าได้ต่อยหน้าโยกเลยโหยิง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 เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะเนี่ยยิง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 
เอ๊ะโดนไปได้ฉันบ้างเลยนะนี่เจอลูกซองนี่ยิงเลยตู้ม <laughs> เอ๊ะเป็นไงบ้างเลยเธอเนาะเจอลูกซองก็พ่ายแพ้หมดนั่นแหละนี่เกาะเลย
เฮ้ยมันตายแล้วยังมันเนี่ยโอ้ยตายยังโอ้ยเดี๋ยวลองจับดูซิโอ้ยต่อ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 ยโอ้ยน่าจะตายแล้วล่ะเนาะโอ้โหเราพร้อมกินแล้วโอ้ยเรากินเนื้อมันได้โหน่ากินมากน่ากินมาก
เฮ้ยหน่อยแล้วแกย่อเฮ้ยนี่เหยียบเลยเหยียบเลยเฮ้ยแกบังอาจจะมากินเนื้อฉันอย่างนั้นเหรอต่อยหน้าฉันด้วยเฮ้ย
เอ๊ะ โอ้ยอย่านะอย่าทำอะไรฉันเลยนะอย่ากินฉันเลยจะไม่อร่อยนะอย่านะขอร้องแหละเฮ้ยฉันทิ้งปืนแล้วเนี่ยฉันยอมแพ้แล้วเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหอย่านะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกนะแกทำฉันไปซะเยอะขนาดนี้เลยเฮ้ยฉันจะไม่ยอมได้ยังไงล่ะวะ
โอ้ไม่นะชิบหายแล้วขอร้องแหละ
เฮ้ยย่อย่อย่อต่อยเลยต่อยเลยย่อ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 นี่ต่อย
my
ตายซะย่อ นี่สินะที่มาของคำว่าหิวจนตาลายนะ
god พวกเราคือ People Playground ยังไงล่ะหวัดดีไอ้พวก Melon Playground แน่โง่ เฮ้แน่จริงมาสู้กับพวกเราสิไอ้โง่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  นี่ก็ยักแน่เลยก็ยักแน่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย พวกเราพร้อมบวกกับพวกแกแล้วเข้ามาเลย เฮ้งั้นฉันยิงก่อนนะนี่ยิงเลยเฮ้ย
เฮ้ยกันนะย่าวิ่งเข้าไปแล้วย่าต่อยหุ่นยนต์เลยนี่เอาทำไมต่อยไม่เข้าวะเนี่ยนี่จับอย่างนี้เลยเฮ้ยแกยอมแพ้แล้วหรือยังนะ ไม่งั้นจะหักคอแกเดี๋ยวนี้แหละถ้าแกไม่ยอมแพ้นะ
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยเปิ้ลโอ้จะไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะมีฝีมือถึงขั้นนี้นะโหสุดยอดไปเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยเฮ้ยใครจะไปยอมกันแล้วดีเตะเลยดี
ไอ้ยา ระบบทำลายตัวเองของมันอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้เกือบตายไปแล้วเนี่ยปะโถเอ้ยจะเป็นหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โห
ทีนี้ก็เหลือแค่ไอ้ปีเปิ้ลแล้วใช่ไหมล่ะฮะน่าจะง่ายแล้วล่ะนะไอ้เปิ้ลเหรอนายจัดการมันได้เลยนะไอ้เจ้าปีเปิ้ลนะ จัดการไอ้ปีเปิ้ลได้เลยไอ้เปิ้ลโชว์พลังที่แท้จริงของนายให้ฉันเห็นซะเฮ้ยฉันอยากจะเห็นพลังที่แท้จริงของนายจัดการมันเลย ลุยเลยไอ้เปิ้ลโปเกมอนของฉันลุยเลย
อย่าไม่เกรงใจแล้วนะอย่า นี่ต่อยงี้นี่ฮะเป็นไงบ้างล่ะแก
เยอะยิงเลย
ไอ้ยา
โอ้ไม่นายเปิ้ลนี่ยิงเลยแกแบบว่าฆ่าเพื่อนฉันเลยจะไม่ยอมหรอกนะเฮ้ยแย่เฮ้ยนี่จับมืออย่างนี้เลยจับมือ
เออ เย้
เอามาเตะนี่จะต่อยดิ
เตะเพราะดี
ตัวหักเลยฉันก็ไม่ยอมแพ้แล้วนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเฮ้ยมาสู้ตัดสินกันเลยบ้าเฮ้ยฉันไม่ยอมแพ้แล้วนะเว้ย
เฮ้ได้เลยถ้านายคิดอยากจะสู้กับฉันขนาดนั้นนะเฮ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย come on come on เย้
มัดบักแตงโมร้ายแรงจ้า โอ้โหเป็นไงบ้างล่ะแกโอ้โหนายยอมแพ้แล้วหรือยังนะโอ้นายจะยอมแพ้แล้วล่ะนะโอ้แต่รู้สึกว่าฉันรู้สึกบิดเบี้ยว